ปาฏิหาริย์ของครูบาศรีวิชัย นักบุญแห่งล้านนาไทย ถึงแม้ครูบาศรีวิชัยจะมรณภาพไปแล้ว นอกเหนือไปจากคุณงามความดีที่สิงใจคน ร่างกายของท่านทุกส่วนยังมีประโยชน์มหาศาล ซึ่งบรรดานักเล่นพระเครื่องจะทราบได้ดี มีคนจำนวนมากแสวงหาต้องการ บางคนลงทุนบูชาด้วยเงินจำนวนสูงๆ ณ ที่นี้จะกล่าวถึงเหรียญครูบาศรีวิชัยก่อน เหรียญนี้สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2570 ณ วัดพระธาตุหริภุญชัย จังหวัดลำพูน โดยมีเจ้าคุณวิมลญาณมุนี และเจ้าผู้ครองนครลำพูน ร่วมมือกันสร้างขึ้น เพื่อเป็นที่ระลึกแก่บรรดาสานุศิษย์และผู้ศรัทธาทั้งปวง ถัดจากเหรียญก็มีพระรอดเกศาและพระคงเกศา ซึ่งไม่ได้เข้าพิธีปลุกเสก ทราบว่าผู้ทำทำอย่างตามใจชอบ โดยนั้นเป็นรูปพระรอดและพระคง แล้วนำเกศาของครูบาศรีวิชัยเข้าบรรจุไว้ แล้วแจกจ่ายกันต่อๆไป ในหมู่ที่นิยมนับถือครูบาศรีวิชัย อย่างไรก็ดี แม้พระรุ่นนี้จะไม่ได้มีการปลุกเสกโดยถูกต้อง ผลก็ยังปรากฏออกมาให้เห็นชัดว่า ส่งคุณภาพดีเยี่ยม ในทางเมตตามหานิยม แคล้วคลาดก็ดี หนำซ้ำ ยังก่อโชคลาภให้เกิดขึ้น แก่ผู้ที่มีติดตัวอย่างไม่คาดฝันอีกด้วย รายหนึ่ง มีเรื่องเล่าว่า นักค้าฝิ่นติดตัวไปใช้ในกองคาราวานขนฝิ่น เมื่อเกิดปะทะต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ พรรคพวกเพื่อนถึงตายและบาดเจ็บไปหลายคน เป็นอยู่ดังนี้ถึง3 ครั้ง จึงรู้ว่าพระรอดเกศานี้เยี่ยมมาก อีกรายผู้ใช้เป็นตำรวจ คราวหนึ่งต้องออกไปขจัดปราบปรามผู้ร้าย ถูกผู้ร้ายกราดด้วยกระสุนปืนในระยะเผาขน เขาก็ไม่ตาย รอดพ้นมาได้อย่างน่าอัศจรรย์พิลึก ผู้ที่ถูกจับฐานลักลอบเล่นการพนัน พอระลึกนึกถึงพระรอดเกศา ก็บันดาลให้รอดพ้นจากการติดตาราง ทั้งที่น่าจะต้องโทษถึง 100% นอกจากนี้ยังมีพระผงอัฐิรุ่นที่1 ซึ่งท่านพระครูประสาทสุตาคม เป็นประธาน พร้อมด้วยคณะกรรมการของวัดจัดสร้างที่วัดจามเทวี เมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2489 ครั้งนี้มีพิธีปลุกเสกถูกต้อง ซึ่งรุ่นนี้เป็นที่นิยมกันอย่างมาก ประชาชนแย่งกันเช่าบูชา และก็หมดไปในเวลาอันสั้น จนในวันที่ 15 เมษายน พุทธศักราช 2496 ทางวัดจามเทวีได้จัดสร้างเป็นรุ่นที่สอง พระผงนี้สร้างจากผงอัฐิของครูบาศรีวิชัย หลังจากการเผาซึ่งได้เก็บไว้หลังจากที่แบ่งอัฐิกันแล้ว พูดถึงด้านคุณภาพแล้ว ทางอยู่ยงคงกระพันชาตรีไม่มี แต่เยี่ยมในทางแคล้วคลาดและเมตตามหานิยม เข้าใจว่านักเลงพระทั้งหลายคงประจักษ์กันดีอยู่แล้ว อาการแปลกๆในตัวท่าน เฒ่าแก่โง่เล่าว่า ครั้งหนึ่ง ในขณะกำลังมีการสร้างทางขึ้นดอยสุเทพอยู่นั้น เฒ่าแก่โง่นิมนต์ท่านให้ขึ้นรถยนต์ไปบนดอยสุเทพด้วยกัน เพราะการเดินไปนั้นต้องเสียเวลามาก ครูบาศรีวิชัยไม่ยอมขึ้นรถยนต์ตามคำนิมนต์ กลับพูดบ่ายเบี่ยงว่า ให้เฒ่าแก่โง่ไปก่อน ท่านยังไม่เสร็จธุระ จะตามขึ้นไปทีหลัง ขออย่าได้เป็นห่วงเลย เฒ่าแก่โง่ได้ฟังดังนั้น ก็นำเสบียงและผู้คนที่ทำทางขึ้นรถไปบนดอยสุเทพ เมื่อถึงจุดหมายปลายทาง ปรากฏว่า ครูบาศรีวิชัยกำลังนั่งบัญชางานอยู่ข้างบนแล้ว เฒ่าแก่โง่ถึงกับงงงันไปหมด ถามท่านว่าขึ้นมาทางไหน ท่านตอบว่าเดินขึ้นมา เฒ่าแก่โง่สงสัย เพราะท่านเดินเร็วกว่ารถยนต์ เก็บมาคิดจนเฒ่าแก่โง่ตาย ก็ยังคิดไม่ออก ท่านขึ้นไปโดยวิธีใด จึงได้รวดเร็วป่านนั้น อีกคนหนึ่งเล่าว่า คราวหนึ่งมีขบวนแห่ครูบาศรีวิชัย เผอิญมีฝนตกลงมากระทันหัน ขณะนั้นท่านไม่ได้กางร่ม แต่สายฝนนั้นมิได้เปียกท่านเลย จีวรก็อยู่ในสภาพปกติ ไม่เปียก ฝนก็เช่นกัน คล้ายกับมีร่มกางอยู่ฉะนั้น ที่จังหวัดเชียงราย ผู้เล่าชื่อขวัญเดือน เธอเล่าว่า ครั้งหนึ่ง ครูบาศรีวิชัย เดินทางไปจังหวัดเชียงราย ท่านพักที่วัดมุงเมือง ชาวเชียงรายทั้งไทยและเทศ ต่างเตรียมข้าวของไปถวายกันเป็นจำนวนมาก ในจำนวนนี้ คุณแม่ของขวัญเดือนได้จัดดอกไม้ธูปเทียน เครื่องอุปโภคบริโภค เพื่อนำไปถวายครูบาศรีวิชัยในตอนเช้า ในจำนวนเครื่องบริโภคนั้นมีสับปะรดกระป๋องรวมอยู่ด้วย พอคุณแม่ของขวัญเดือนยกถาดจะนำไปถวายครูบาศรีวิชัย น้องชายคนเล็กของขวัญเดือนอายุประมาณ5 ขวบ นึกอยากรับประทานสับปะรดขึ้นมา ร้องไห้จะเอาสับปะรดในถาดนั้นให้ได้ แม้ว่าคุณแม่ของคุณขวัญเดือนจะปลอบจะขู่อย่างไรก็ไม่ยอมฟัง จนต้องบังคับให้พี่สาวพาไปทางอื่น คุณแม่ของคุณขวัญเดือนจึงเดินทางนำของไปถวายครูบาศรีวิชัย แต่ในการถวายของนี้กว่าจะถวายได้ ต้องเสียเวลาคอยอยู่นาน จนกระทั่งคนบางตาจึงได้ยกของเข้าไปถวายท่าน และในขณะนำของเข้าไปนั้น คุณแม่และคุณขวัญเดือนต้องสะดุ้ง และแปลกใจระคนกัน เพราะนึกไม่ถึงว่าจะได้ยินครูบาศรีวิชัยกล่าวออกมาว่า โยมเอ๋ย สับปะรดกระป๋องนั้นเอากลับไปให้เด็กที่บ้านเสียเถิดนะ นี่แสดงว่าท่านมีญาณวิเศษในการสามารถรู้จิตใจคนได้ มีหลายต่อหลายคนที่ไปหาท่าน มักจะบอกล่วงหน้าว่า ผู้นั้นมาโดยมีความประสงค์อย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหม และก็ถูกดังท่านทราบล่วงหน้า นี่คือบุคลิกลักษณะพิเศษอย่างหนึ่ง ที่กระทำให้คนบังเกิดความเลื่อมใส เคารพในตัวครูบาศรีวิชัย ชีวประวัติและพฤติการของครูบาศรีวิชัย เท่าที่ลำดับเรื่องราวมาตั้งแต่ต้นจนบัดนี้ เราก็พอจะมองเห็นว่า ครูบาศรีวิชัยคงจะมีอะไรที่พิเศษไปจากบุคคลธรรมดา เพราะท่านได้เรียกร้องความเลื่อมใสศรัทธาจากประชาชนได้อย่างมากมาย ผิดกว่าบุคคลธรรมดา ถ้าท่านไม่มีอภินิหาร ท่านก็ต้องมีอิทธิทางใจอย่างยอดเยี่ยม จึงสามารถโน้มน้าวจิตใจคนทั่วทั้งภาคเหนือ ให้เชื่อมั่นในวาจาของท่านดุจผู้วิเศษ อย่างไรก็ตาม แม้ว่าจะมีผู้ยกย่องสรรเสริญ และมีสานุศิษย์มากมาย ท่านก็มิได้เห่อเหิมลืมตัวเหมือนคนบางประเภทในปัจจุบันนี้ ท่านคงบำเพ็ญตนอยู่ในสมณเพศ เช่นสาวกผู้เคร่งครัดในธรรมบทของพระพุทธองค์ ชั่วชีวิตของท่านเต็มไปด้วยการเสียสละเพื่อสาธารณประโยชน์ และท่านไม่รู้จักอิ่มในการจะบำเพ็ญคุณงามความดี ในชีวิตของท่านพบแต่ความลำบากมากด้วยการต่อสู้ การต่อสู้ของท่านเป็นการต่อสู้ด้วยหลักธรรม ซึ่งท่านเป็นผู้ชนะที่สุดในทุกครั้ง แน่นอนที่สุด หากภพหน้ามีจริง ผลแห่งความดีคงจะสนองตอบท่านให้ได้ถึงความสุขอย่างแน่แท้ เพราะว่าบุคคลใดหว่านพืชเช่นไร ย่อมได้ผลเช่นนั้น บุญช่วยศรีสวัสดิ์ อดีตสสจังหวัดเชียงราย พูดถึงครูบาศรีวิชัยว่า ผู้มีสมบัติเพียงผ้าสบงจีวรห่อหุ้มร่างกาย แต่สร้างงานใหญ่หลายร้อยอย่าง ให้สำเร็จด้วยแรงศรัทธาของประชาชน ผู้ประเสริฐเลิศแท้นั้น หากไม่ใช่ครูบาศรีวิชัยแห่งล้านนาไทยแล้ว คงไม่ใช่ผู้ใดอื่น ภิกขุปัญญานันทะ พูดถึงครูบาศรีวิชัยว่า ครูบาศรีวิชัยเป็นผู้มีปกติไม่รับไว้แต่ให้เสมอ ข้อนี้หมายความว่าท่านเป็นพระที่ไม่เก็บของอะไรอะไรไว้เพื่อตัวของท่านเองเลย ของอันใดที่ทายกถวายแก่ท่าน ท่านก็ใช้ไปในงานที่ทำอยู่จนหมด ไม่มีการเก็บไว้เผื่อวันข้างหน้า ข้อนี้ควรจะเป็นจริยาของพระทั่วๆไป เพราะพระเราเป็นผู้ไม่มีเรือน ไม่ควรเก็บข้าวของไว้ให้พรุงพรัง บางท่านเก็บเงินไว้มากมาย พอตายลงจึงรู้ว่ามีเงินเท่าใด การกระทำเช่นนี้ไม่ถูกตามพุทธ นโยบายครูบาศรีวิชัยท่านไม่รับไว้ แต่จ่ายออกไปเสมอ คนจึงได้เลื่อมใสท่านมาก เป็นผู้มีปกติไม่ขอร้องกับใครๆ การสร้างของใหญ่ๆได้สำเร็จนั้น ไม่ใช่สำเร็จด้วยการพิมพ์ฎีกาแจก ท่านไม่เคยทำเช่นนั้น ท่านมีปกติทำอย่างเดียวเท่าที่จะทำได้ ชาวบ้านเห็นเข้าก็เลื่อมใส ได้ชักชวนกันมาถวายความช่วยเหลือกันมากมาย จนงานขยายออกไปใหญ่โต สำเร็จไปทุกอย่างอย่างน่าอัศจรรย์ ทำตัวเดียวเท่านั้นที่นำผลมาให้เสมอ ผู้ที่หวังความช่วยเหลือจากประชาชน จงเป็นผู้ทำจริงๆเถิด ความช่วยเหลือก็มาหาเอง เป็นผู้มีใจดี มีเมตตากรุณา ใครๆที่เข้าใกล้ท่าน ทุกคนบอกว่า นั่งใกล้ท่านแล้ว เป็นสบายยิ่งกว่านั่งใต้ร่มไม้ ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น ก็เพราะท่านแผ่ออกแต่ความรัก ความเมตตาต่อทุกคน ไม่ว่าอยู่ใกล้หรือไกล เมตตาเป็นคุณธรรม อันก่อให้เกิดความรักและความเห็นใจ ครูบาศรีวิชัย ท่านมีปกติเป็นอย่างนั้น ใครๆได้เข้าใกล้ท่านแล้ว ก็มีความสงบ สบายใจเสมอ เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมเป็นข้อใหญ่ คนเราทุกคนมุ่งทำอะไรก็จะให้ได้ประโยชน์ตนบ้าง ประโยชน์ผู้อื่นบ้าง สำหรับครูบาศรีวิชัย ประโยชน์ตนไม่มี เพราะท่านไม่ได้เป็นพระคณาธิการ ท่านเป็นแต่เพียงพระของประชาชนเท่านั้น ชีวิตของท่านเป็นอยู่เพื่องานอันเป็นสาธารณะอย่างเดียว คำว่าเห็นแก่ตนนั้นไม่มีในประธานุกรมแห่งใจของท่าน จึงปรากฏว่าท่านย้ายไปโน่นมานี่บ่อยๆ ทุกแห่งที่ท่านไปก็มุ่งไปทำประโยชน์ทั้งสิ้น เมื่อไปถึงแล้วก็ลงมือทำทันที พอทำเสร็จแล้วก็เดินทางไปที่อื่นต่อไปอีก โดยไม่ต้องกังวลอะไรต่ออะไรทั้งสิ้น ท่านมีปฏิปทาคล้ายนกที่มีแต่ปีกหาง แล้วโผบินไปได้อย่างสบายใจ ถ้ามองดูถึงสาธารณประโยชน์ที่ท่านได้ทำไว้แล้วไม่ใช่สิ่งเล็กน้อย เป็นสิ่งที่ชาวพุทธควรปลื้มใจ ในการที่พระขนาดมีใจเป็นโพธิสัตว์ได้เกิดมาในโลก สิ้นสุดชีวิตอันเจิดจ้าไฉไลของครูบาศรีวิชัยเพียงเท่านี้